ล่าสุดทนายรัชพลอัปเดตคดีน้องชมพู่นะครับผมบอกว่าทางฝ่ายจำเลยนี่นะ มีโอกาสรอดสูงเออนะน่าสนใจเลยผมก็ จริงๆผมเห็นด้วยนะอันนี้ว่ามีโอกาสรอดสูง นะครับถ้าใครยังไม่ฟังต้องฟังให้จบก่อนนะ แล้วทนายรัชพลนี่ทิ้งท้ายในเรื่องของการ ว่าเลือกฝั่งว่าอยู่ฝั่งไหนทนายรัชพลก็มี มีให้ความเห็นแล้วก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้นะครับฟังดู แต่ผมเฉลยก่อนเลยว่าที่ทนายรัชพลบอกว่ามีโอกาสรอดสูงก็คือ จำเลยที่สองนั่นเอง อ่าไม่ใช่จำเลยที่หนึ่งนะแต่ว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยจะยังไง ทนายรัชพลยังอุบไว้อยู่อุบไว้ก่อนยังไม่ได้พูด ก็เท่าที่ฟังจากการวิเคราะห์แล้วผมว่าเออมัน มันก็มีความเป็นไปได้ สำหรับจำเลยที่สองนะเพราะว่าจำเลยที่สองก็รอดในศาลชั้นต้นอยู่แล้ว นะครับ ก็ดูไม่แปลกเดี๋ยวไปฟังกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านช่วงนี้เราก็ติดตามคดีน้องชมพู่ นะครับจนถึงนั่นแหละวันที่สิบสามสิงหาคม นะวันอ่านคำพิพากษา
ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยให้ความเห็นไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะต้องมาบอกว่าโอ้ยทนายเนี่ยนะครับวิเคราะห์ไม่เป็นกลางเลยนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะก็แล้วแต่ว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมว่าผมก็วิเคราะห์แบบเป็นกลางแล้วนะนะครับในความเห็นของผมนะฮะใครจะไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขา ทีนี้นะครับในคดีเนี่ยที่ผมบอกว่าจำเลยเนี่ยมีโอกาสรอดสูงนะครับจะบอกว่าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เพราะว่ามันมีเส้นผมอยู่นะครับแล้วก็ มันไปเจอเส้นผม บริเวณศพนะครับที่พบศพเนี่ยสามเส้น แล้วก็ปรากฏว่าไอ้สามเส้นเนี่ยนะครับมันไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นของใครเพียงแต่ ระบุได้เพียงแต่ว่าเป็นสาย ออของ ฝ่ายหญิงนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นของแม่น้องชมพู่หรือว่าของคุณย่าของน้องชมพู่หรือว่าป้าแตนอะไรทำนองเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะระบุได้อย่างชัดเจนว่าเป็นของใครนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะที่ศาลชั้นต้นยกฟ้องป้าแตนมานะครับก็ โอเคนะครับศาลบอกว่ามันยังสงสัยอยู่ว่า ไม่ใช่เส้นผมป้าแตนจริงๆนะครับก็เลยยกฟ้องแต่ที่เนี้ยผมก็มันก็มีประเด็นอีกอะถ้าเป็นเส้นผมของแม่น้องชมพู่หรือว่าเป็นเส้นผมของป้าแตนเนี่ยนะครับมันจะติดตัวน้องชมพู่มาได้หรือเปล่านะครับมันก็น่าสงสัยอยู่ก็ไม่รู้นะว่า ว่าศาลเนี่ย จะมองยังไงนะครับแต่ว่าชั้นต้นตัดสินมาตรงนี้นะครับพิพากษายกฟ้องป้าแตนเพราะว่าเส้นผมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นของป้าแตนโดยตรง ทีนี้ในศาลอุทธรณ์นะครับที่ผมบอกว่าจำเลยเนี่ย อ่าอ่ามีโอกาสยกฟ้องสูงนะครับก็ต้องบอกว่าคดีน้องชมพู่มีจำเลยที่หนึ่งก็คือลุงพลจำเลยที่สองก็คือป้าแตนที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับก็หมายถึงจำเลยที่สองก็คือป้าแตนผมมองว่าโอกาสยกฟ้องก็มีสูงเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเชื่อมโยงถึงป้าแตนเลยนะครับที่ตำรวจมาตั้งข้อหาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเส้นผมที่พบตรงจุดเกิดเหตุสามเส้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะที่เขาดึงป้าแตนเข้ามาในคดีนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะไรเชื่อมโยงมาถึงป้าแตนเลยนะครับป้าแตนนี่โดนข้อหาเเคลื่อนย้ายศพนะครับเพื่ออาอาจจะเพื่อให้มีผลเปลี่ยนแปลงทางคดีนะฮะซึ่งต้องบอกอ่ะเคลื่อนย้ายศพอ่ะป้าแตนก็ไม่จำเป็นนะต้องไปช่วย ต้องไปช่วยคนร้ายสมมุตินะสมมุตินะเออถ้าเกิดว่าคนร้ายเนี่ยเขาสามารถแบกน้องชมพู่ขึ้นมาบนเขาได้อ่ะผมว่ามันมีความแข็งแรงพอไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นไปช่วยเคลื่อนย้ายนะครับไม่รู้ว่ามีการสู้ในคดีนี้ในประเด็นเรื่องนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า มองแล้วว่าโอกาสยกฟ้องของจำเลยที่สองก็คือป้าแตนเนี่ยมีอยู่สูงนะครับส่วนลุงพลเนี่ยถ้าใครอยากรู้วันหลังผมจะมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับช่วงที่มีคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับถ้าใครติดตามตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่า มีคดีหนึ่งที่แทรกขึ้นมาก่อนที่คดีของน้องชมพู่จะมีการจับกุมนะครับก็คือคดีอนาจารเด็กห้าขวบที่กกอกนะฮะซึ่งคดีนั้นเนี่ย พี่นรินทร์เชื้อคมตาเนี่ยครับเป็นคนที่ถูกจับนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปทำคดีจนศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องนะครับ ต้องบอกว่าคดีนั้นเนี่ย ลุงพลนะครับลุงพลเกือบโดนเหมือนกันนะคือเขามีการให้เด็กเนี่ยชี้รูปนะครับแล้วก็รูปเนี่ยจำนวนห้ารูปแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมีพี่นรินทร์เนี่ยแน่นอนนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยมีรูปของลุงพลด้วยนะครับไม่รู้ว่าลุงพลจำภาพนี้ได้ไหมนะครับ ลุงพลถ่ายไว้ที่ไหนอะไรยังไงจำได้ไหมครับนี่นี่นี่ นะครับ ลุงพลเนี่ยเกือบโดนแล้วนะคดีอนาจารเด็กห้าขวบนะต้องบอกว่าคือถ้าเด็กเนี่ยเขาชี้รูปลุงพลเมื่อไหร่นี่ตายนะ คือตายอ่ะก็ต้องโดนคดีอ่ะนะครับแต่บังเอิญว่าเด็กเขาไปชี้ที่พี่นรินทร์นะครับแต่เนี่ยนะอันนี้ มันหล่นมาจากฟ้านะครับผมไม่ได้ไปเอามาจากไหนนะฮะรูปนี้หล่นมาจากฟ้านะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายแน่นอนนะลุงพลคงรู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนถ่ายนะครับรูปนี้หล่นมาจากฟ้าก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับความลับกกอกที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ลุงพลเกือบโดนคดีอนาจารเด็กห้าขวบไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเด็กชี้ลุงพลมาเมื่อไหร่นี้ลุงพลโดนจับตั้งแต่ช่วง มิถุนาปีหกสามมั้งไม่แน่ใจ ประมาณปลายมิถุนาหกสามนะครับไม่งั้นโดนจับตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะฮะแต่ว่าบังเอิญเด็กไม่ได้ชี้เท่านั้นเองนะครับอันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่ากกอกมันมันมีอะไรอีกหลายอย่างที่หลายคนเนี่ย ไม่รู้นะครับยังไม่รู้เดี๋ยวมันมีอีกนะครับผมจะเอา แฟ้มลับกกอกมาคุยกับ เพื่อนๆแล้วกันนะมาคุยกับเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าลุงพลเนี่ยเกือบโดนแล้วนะฮะแต่อันนี้แต่บังเอิญน้องก็ชี้ที่พี่นรินทร์แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าพี่นรินทร์ทุกวันนี้นะครับศาลฎีกายกฟ้องแล้วนะครับแกไม่ได้เป็นคนทำนะครับก็ฝากให้เข้าใจด้วยคือเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยเคยติดคุกมานู่นนี่นั่นเป็นคนทำหรือเปล่าต้องบอกนะครับว่าศาลยกฟ้องแล้วนะครับยกประโยชน์แห่งความสงสัยก็เหอะนะฮะแต่ว่า คือถ้าจะบอกว่าเป็นมลทินติดตัวไปตลอดมันก็ไม่เป็นธรรมกับคนที่เขาถูกดำเนินคดีทุกคนเลยแหละนะเวลาศาลฎีกายกฟ้องด้วยเหตุสงสัยเนี่ยจะบอกว่าโอ๊ยแสดงว่า แสดงว่ามีมลทินติดตัวเพราะว่าศาลแค่สงสัยเองแต่คดีมันถึงที่สุดแล้วนะแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่นรินทร์ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้อง มันก็ต้องถือว่าเขาไม่ได้ทำแล้วแหละนะถ้าเขาทำศาลก็ต้องลงโทษไปแล้วถูกไหมนะถ้าศาลไม่ลงโทษก็แสดงว่าเขาไม่ได้ทำก็เท่านั้นเองนะครับก็ตามที่มีกระแสมองว่าทนายรัชพลนะครับมองในคดีของน้องชมพู่เนี่ยโอนเอียงนะครับเข้าข้างลุงพลเพราะว่าผมเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยผมมองคดีนี้นะครับว่ามันไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอก็คิดว่าศาลน่าจะยกฟ้องนะครับ คนที่ได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พอใจนะครับก็มองว่าผมเนี่ยให้ความเห็นแบบไม่เป็นกลางนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยหนึ่งเนี่ยประเด็น การให้ความเห็นของผมเนี่ยไม่มีผลต่อศาลอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเอาใจอะไรลุงพลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การให้ความเห็นของผมเนี่ยมองในมุมมองของนักกฎหมายมากกว่านะครับหรือแม้แต่คำพิพากษาของศาลเองเนี่ยผู้พิพากษาสี่คนนะครับองค์คณะสองคนเนี่ยก็เห็นว่าลุงพลเนี่ยผิดนะครับแต่ว่าอีกสองคนเนี่ย ก็ยังทำความเห็นแย้งเลยว่ามันไม่น่าจะลงโทษลุงพลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ความเห็นต่างๆเนี่ย ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยก็อาจจะเห็น ไม่ตรงกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ความเห็นของผมเนี่ยผมมองตามพยานหลักฐานแล้วนะครับมองว่ามันไม่น่าจะเอาผิดลุงพลได้เท่านั้นเองนะครับก็เลยมองว่าศาลน่าจะยกฟ้องถามว่าต้องเข้าข้างอะไรลุงพลหรือเปล่านะครับหนึ่งลุงพลก็ไม่ได้ให้ตังค์ผมผมไม่ได้รับตังค์สองไอ้เรื่องรับตังค์มาจ้างให้วิเคราะห์ว่าเข้าข้างลุงพลเนี่ยผมก็คงไม่ทำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการให้ความเห็นในคดีของน้องชมพู่เนี่ยว่าศาลจะตัดสินไปทางใดเนี่ยนะครับ มันไม่มีผลอะไรต่อต่อศาลเลยนะครับแล้วตัวผมเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าข้างอะไรลุงพลนะครับถึงแม้ว่าเมื่อก่อนจะเป็นทนายให้ลุงพลเนี่ยนะแต่ว่า มันก็นานแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเข้าข้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ หรือว่าทางคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าข้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมยังยืนยันนะว่าคดีเนี่ยผมมองแบบมุมมองแบบนักกฎหมายทั่วไปนะครับซึ่งมองว่าถ้าพยานหลักฐานไม่เพียงพอเนี่ยที่จะมัดเอาผิดได้อย่างจังๆเห็นๆเนี่ยนะครับมันส่วนใหญ่มันมันก็ควรจะยกฟ้องอ่ะอันนี้อันนี้เป็นความเห็นของผมเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ว่าจะต้องไปเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะก็อธิบายให้ให้เข้าใจนะครับแต่ผมไม่ไม่ซีเรียสนะถ้าเกิดว่าใครจะมองว่าผมเนี่ย ให้ความเห็นไม่เป็นกลางนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดนะฮะใครจะมองอย่างไหนก็ไม่เป็นไรนะครับมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ